เป็นมนุษย์เราไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าเดินได้เอ้ยเราไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่เคยเห็นมนุษย์ด้วยกันเดินได้แต่ในตำราระบุว่าพระพุทธเจ้าเดินได้งั้นวางเป็นกลางก่อนไม่ใช่แก่นสารว่าพระองค์จะเดินได้หรือไม่ได้วางตัวนี้ไว้สนใจที่หลักธรรมคำสอนของพระองค์เป็นเหตุแต่ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องนี้วิธีการเดียวง่ายนิดเดียว ทำให้ได้ฌานสี่ขึ้นไป ทำให้ได้ฌานสี่ขึ้นไปแล้วย้อนกลับไปดูทำให้ตัวเองได้ฌานสี่อากาสานัญจาฌานห้าวิญญาณัญจาอากินจัญญาเนวสัญญานาสัญญาให้ตัวเองมีอิทธิปริหารให้ตัวเองเนี่ยสามารถมีบุพเพนุวาสานุสยามีญาณอย่างรู้ถอยไปในอดีตแล้วย้อนกลับไป สองพันห้าร้อย กว่าปีเพื่อไปดูพระพุทธเจ้าเนี่ยตอนประสูติเนี่ยเดินได้จริงไหมให้เป็นความรู้ประจักษ์พยานเฉพาะตนเองถ้าไปเล่าปุ๊บคนมันก็จะว่าบ้าใช่ไหมล่ะไปเห็นเองแล้วว่าฉันไม่เห็นแล้วเพราะฉะนั้นคนที่เขาไปเห็นแล้วเขาไม่พูดแล้วเพราะเขาจะรู้แก่ใจแล้วว่ามันเป็นสักขีพยานให้กับตนเองได้ดังนั้นใครอยากพิสูจน์พระพุทธเจ้าบอกว่าหลักคำสอนพระองค์เนี่ยพิสูจน์ได้หมดอยากเห็นสวรรค์ใช่ไหมอยากเห็นนรกใช่ไหมพระองค์ทรงไม่สามารถบอกให้บอกให้ใครเชื่อได้วิธีการทดสอบใช่ไหม ทำฌานให้ได้ไปเดินฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่กุศโลบายพระองค์แยบคายมากนะหลายคนเนี่ยอย่างนักวิทยาศาสตร์ในโลกเนี่ยเขาขวนขวายในการพิสูจน์ต่างๆด้วยการพยายามพิสูจน์เชิงประจักษ์ด้วยการพยายามไปทดสอบตัวนั้นทดสอบตัวนี้แต่พระพุทธเจ้าเราสอนอีกอย่างหนึ่งให้คนเนี่ยมีคุณธรรมปฏิบัติตามหลักคำสอนไปทำสมาธิ ละนิวรณ์ห้าได้เธอจะได้ปฐมฌานเมื่อได้ปฐมฌานแล้วมันจะแก้แก่ใจแล้ววิจิกิจฉามันดับไปแล้วตัวหนึ่งเห็นไหมความลังเลสงสัยมันจะดับไปแล้วเพราะเวลามันได้ฌานหนึ่งปุ๊บนะความสงสัยมันจบเลยเพราะอะไรไม่จำเป็นต้องไปดูแล้วมันเห็นตรงหน้าแล้วว่านิวรณ์ห้ามันดับวิตกวิจามันวิตกวิจาปิติสุขมันเกิดความสงบมันเกิดขึ้นตรงหน้าความสุขที่ตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้เนี่ยเขาไม่เคยผ่านพบไปความสุขแบบนี้มาก่อนคือความสุขจากการชิมลางในฌาน ฌานเนี่ยเรียกว่าสุญญตานะปฐมฌานเนี่ยตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปเรียกว่าสุญญตาสุญญตาเนี่ยมันว่างใช่ป่ะแต่สุญญตาในความหมายของพระองค์ไม่ใช่สุญญตานิพพานอย่างเดียวสุญญตาคือว่างว่างจากอะไร ว่างจากนิวรณ์ห้านี่ก็เรียกว่าสุญญตาแล้ว ทุติยฌานว่างเหมือนกันเรียกสุญญตาว่างจากอะไรว่างจากปฐมฌานว่างจากวิตกวิจารเหลือแต่ปีติกับสุขนั่นแหละเรียกว่าทุติยฌานไล่ไปดับไปทีละตัวทับเจออะไรก็ตามดับไปนั่นแหละเรียกว่าว่างจากสิ่งนั้นแล้วพระองค์จึงบัญญัติว่าสุญญตาตั้งแต่ปฐมฌานถึงสัญญาเวทนิโรธเลยสมาธิเก้าระดับไล่ตั้งแต่หนึ่งยันจบเรียกสุญญตาทั้งคือถ้าเราสามารถดับตัวใดตัวหนึ่งได้ก็เรียกว่าสุญญตาแล้วดังนั้นการที่เราจะอย่างยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องไปคุที่ถกเถียงกันไม่ต้องไปถกเถียงว่าเดินได้จริงไม่จริงไม่ต้องไม่ต้องทะเลาะกันเพราะอะไรไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดสงบระงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรรคผลนิพพานไปศึกษาอริยสัจสี่เลยไปโต้กันไปเถียงกันในเรื่องอริยสัจดีกว่าไม่จำเป็นต้องมาเถียงกันเลยว่าเดินได้หรือไม่ได้วางเป็นกลางไว้เพราะเดินได้หรือไม่ได้ไม่เป็นการสารแต่จะเคยฟังพระอาจารย์สมทบพูดคำหนึ่งว่าเราไม่ได้มีญาณอย่างรู้อ่ะ ไม่ได้มีญาณอย่างรู้ทำไมถึงกล้าไปปรามาสความวิเศษของพระองค์ที่พระองค์สะสมบนอีซีบารมีมาตลอดสังสารวัฏยาวนานตลอดหนึ่งอะไรนะเสียสงไขยกับอีกแสนมหากัปอ่ะ เอาเฉพาะแสนมหากัปคำว่านี่มหากัปนะคำว่ามหากัปหนึ่งมหากัปเนี่ยนี่มันตั้งแสนมหากัปใช่ไหมหนึ่งมหากัปอุปมาอุปไมยขนาดไหนอ่ะเอาใบหญ้าคาไปจุ่มน้ำ แล้วดึงขึ้นมาหยดหนึ่ง ทำแบบเนี้ยหญ้าคาจุ่มหนึ่งครั้งเอาไปหยดออกหญ้าคาหนึ่งร้อยปีเอาหญ้าคาจุ่มหนึ่งครั้งแล้วเอาไปหยดออกทำแบบเนี้ยจนกว่าหญ้าคาเนี่ยไอ้ใบหนึ่งจุ่มหนึ่งครั้งแล้วไปหยดออกเนี่ยทำไปจนกว่าแม่น้ำเนี่ยหรือบ่อน้ำบ่อเนี่ยจะเหือดแห้งไปด้วยใบหญ้าคานี้ ทำไปแบบเนี้ยบ่อแห้ง บ่อแห้งเสร็จปุ๊บนะยังไม่พอต้องทำให้บ่อเต็มแล้วทำแบบเดิมทุกหนึ่งร้อยปีทำหนึ่งครั้งหนึ่งร้อยปีเอาใบหญ้าคาจุ่มแล้วเอาไปออกหนึ่งครั้งตลอดทำจนครบบ่อแห้งแล้วเติมใหม่บ่อแห้งแล้วเติมใหม่เจ็ดครั้ง
อืม
นั่นแหละขึ้นชื่อว่าหนึ่งมหากัป แล้วนี่พระพุทธเจ้าบำเพ็ญมาตั้งแสนตั้ง
สี่อสงไขยสี่อสงไขย
แสนมหากัปสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัปนี่พูดเฉพาะมหากัปอย่างเดียวนะยังไม่นับอสงไขยนะความยาวนานของการสะสมอินทรีย์บารมีของพระองค์ดังนั้นเราไม่สามารถไปดูถูกสัพพัญญุตญาณของพระองค์หรือความวิเศษตรงนี้ได้ดังนั้นถ้าเราไม่มีญาณอย่างรู้อย่าเพิ่งปฏิเสธว่าไม่จริงวางเป็นกลางไม่คัดค้านแต่ก็ยังไม่รับรองวางเป็นกลางไว้ก่อนเพื่อไม่เป็นการปรามาสต่อพระองค์อันนี้วางเป็นกลางไว้ก็จะเกิดกุศลกับเราได้อย่างนี้นะ